เดี๋ยวเพิ่นกำลังข้อมลูกจากใหญ่แห้งเลย
ผมผมจกเข้าไปคนหนึ่งว่าลูกที่ไหน
กำลังจะซาวนะคะ ว่าท้องจริงไหมนะคะ
ตรวจท้องครับอ่า
ตรวจท้อง
หมอหมอดมือหนึ่งของเมืองอุบล
มือหนึ่งของเมืองอุบลนะคะ
อันนี้แสดงว่าสมประมาณหาหกเดือนแล้วนี่
แม่
บ่บ่บ่ไอ้ วังสงกรานต์
ต้องการ
ปลายปลาย
เมษาพฤษภามิถุนา
ครับ
ประมาณนั้นละ
ประมาณนี้ละสี่ห้าเดือน
พฤษภามิถุนากรกฎาสิงหา กรกฎาสามสี่เดือน
สามสี่เดือนครับ
เป็นจริงไหมครับ
นี่ครับพี่เขาอยากมาเบิ่ง
เป็นแต่ได้ขึ้นกิโลมั้ง
ขึ้นนะครับ
นะ
อ่านี่เป็นบักไข่สาแล้วนี่
อ๋อ
บักไข่สาครับมีกลมนี่ครับนี่ครับบักไข่สาก็จะ
อ๋อ นี่เดี๋ยวเขาถ่ายไกลๆนี่มันเดียว
นี่ นี่คือถุงน้ำคำครับถุงน้ำคำนี่บักไข่สา
อืมโอเค โอเคท้องแล้ว
เอาลงไปไกล
ครับ
อืม
นี่บักไข่สานี่ถุงน้ำคำครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้น
อืม
อย่าไปใกล้วัวนะลูก
อ่ามันซาวพวกตัวพวกอะไรไม่ได้เพราะว่ามันตัวใหญ่เกินที่จะซาวแล้ว
โอเค
โอ้
ครับไป
เข้าใจแล้ว
ครับ
สะโพกท้องมันใหญ่
แม่นครับถ้าสองเดือนนี่ซาวจะเห็นโตเป็นลูกหนูเลย
อ
โอืเค
มอ๋อนี่เห็นเป็นไข่สายมั้ยครับ
แต่ตัวนี้มัน ครับให้มีไข่สาครับ
โอเค
ครับ
โอเคครับอ๋อ
บักไข่สาวท้องครับล้านเปอร์เซ็นต์
สรุปว่าตัวนี้ท้องนะคะ
ท้องครับเป็นตัวแล้วครับไป
ท้องนะคะ
หัวกระโดดปุบดับปุบดับเลย